สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บพบกับพวกเราเชียงรายมิวสิกนะครับ
บ
วันนี้อยู่กับก๊อตครับมาเหมือนเดิม
เอามานะครับผมปูครับอยู่นะครับ
วันนี้มา ทักทายกันในคลิปที่ อี พี ที่ เก้าสิบแปด นะครับไหลมาจาก อี พี เดิม เก้าสิบเก้า นะครับผมถอยหลังมา
เห็นไหมครับทางเราจะต่างกับคนอื่นเขาหน่อยนะครับวันนี้เรามาเฉลยกีตาร์ปริศนาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นกีตาร์ปริศนาอะไรเอ่ย
ครับ ก็ ครับ อ่าปิดไว้ก่อน ชื่อว่าแบรนด์ KEPMA นะครับผม อาจจะคล้ายๆแคบหมูนะครับ แต่กินไม่ได้นะครับ
มาเฉลยกันแล้วนะครับวันนี้ด้วยการแย่งกันตอบโอ้โห
ครับ สนั่นหวั่นไหว
สนั่นสนั่นหวั่นไหวนะครับ
ครับผม ไม่มีใครได้ตอบเลยนะครับผม หรือว่ามันยากไปไม่รู้นะครับนะ
ใช่
เดี๋ยวก็เราก็จะมีคำถามเบาๆลงอีกนิดนึง
อ่ะ เบาๆลงหน่อยนะครับ
ครับ ก็กลับมาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับ ความยาวของผมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วครับ
โอ้วันนี้ยาวครับวันนี้ยาวนะครับเราตัดยาวเท่ากันเลยครับวันนี้
ยาวเท่ากันเลยนะครับผม ตัวนี้มายาวเท่ากัน
สี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับที่เห็นนี้ยังมีสองสีนะครับ
ครับ
สองทรงด้วยนะครับ
ใช่ อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีไม้นะครับผม สีไม้ของ สี spruce เลยนะครับอย่างของของปูนี่จะเป็นสี
เนี่ยส่วนตัวนี้ก็เป็นสี sunburst นะครับอย่าง
ครับ
yellow นะครับ
yellow สีเหลืองสิครับ อ้าว แล้วอย่างสีเหลืองนะครับ
yellow สิครับ
แล้วอย่างสุเทพนะครับ
สีใสสิครับโอ้โหเห็นไหมครับเล่นกันได้นะครับ
กลับมาที่เดิมกลับมาดึงดึงกลับมาก่อนนะครับผม
กลับมากลับมาวนดึงกลับมาดีกว่าครับไปไกลแล้วครับ
อ่ะ สเปคของรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้
มีอะไรบ้างครับมียังไง
มีอะไรบ้างครับผมอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าไม้ top อ่า top ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ Sitka spruce นะครับผม
อืมฮึ
ด้านข้างกับด้านหลัง อย่างที่เห็นเลย เนื้อไม้
อ่าอย่างนี้ลายอย่างนี้ชัดเจนนะครับ
อ่า ลายไม้ชัดเจน อ่า มาฮอกกานีแน่นอนครับผม อ่า ที่สังเกตเตะเข้าตาเลยนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลย ลูกบิดครับ อ่า เลื่อมมับๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบิดจาก KEPMA เลยนะครับผม
เห็นไหมมันมันมันคล้องกันเลยกัน
สกรีนไว้เลยว่าแคปมา อืม KEPMA กีตาร์เลยนะครับผม โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้ผลิตจาก KEPMA เองเลย ก็คือเขาก็อาจจะ ทำ
แบรนด์ใหญ่อยู่นะครับแบรนด์ใหญ่อยู่
ครับคิว ซี มาอย่างดี
ใช่
อ่ะ อย่างสายตัวนี้เป็นสายยังไงครับคุณปู
เป็นสายเคลือบกันสนิมมาเลยนะครับในรุ่นนี้นะฮะ
อืมครับผม ในราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่ครับ
โอ้ ได้สายเคลือบกันสนิมให้เลย
อ่ามีของแถมด้วย
อของแถมอีกก็
นะ
ของแถมก็มีตามนี้เลย นะครับผมด้านบนเลย
โอ้โห
เยอะแยะ อยากลองฟังซุ้มเสียงนะครับคุณปู สักเพลงสักเพลงครับผมสักเพลง
อ่ะสักหน่อยเนาะสักหน่อยนะครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับ
เสียงไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ก็ในราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เสียงประมาณนี้
ครับผม
อ่า อ่ะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในกีตาร์รุ่นนี้ สามารถเข้ามาลองจับเล่นได้เลยนะครับ ที่บริษัทเชียงรายมิวสิคของเราที่นี้ได้เลยอยู่ตรงไหนครับคุณปู
ใช่ครับผม ถ้ารถเก่าบขสนะครับมีลานจอดรถด้วยนะฮะ
ครับผม หรือว่าจะติดต่อมาทางช่องทางออนไลน์นะครับ เว็บไซต์ ไลน์ แอดเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Messenger ของเพจร้านเชียงรายมิวสิกเลยนะครับผม ก็ติดต่อกันมาเข้ามาได้นะครับ เราก็มีแอดมินตอบเพจอยู่ตลอดเวลานะครับ ในเวลาทำการเนาะ
ในเวลาทำการนะครับ
ครับผมเก้าโมงถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นทุกวันนะครับ
ครับผมทุกวัน
ทุกวันนะฮะ
เปิดทุกวันครับอ่ะสุดท้ายนะครับ เราก็จะมีคำถาม เอาง่ายๆเลยเราอยากแจกนะครับ
เอาง่ายๆใช่เราอยากแจกครับ
เราอยากแจก อยากแจกแต่คลิปที่แล้วแล้วไม่มีใครตอบนะครับผม คลิปนี้ก็จะถามคำถามสั้นๆเลย
เนี่ย
กีตาร์แบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะครับ ปิดไว้ปิดไว้ครับผม
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อ่าเม้นได้เลยนะครับ คนเม้นคนแรกเราจับแจกรางวัลให้เลยนะครับผม ก็ใครเร็วคนนั้นได้นะครับ ท้ายที่สุดนะครับผม คลิปต่อไปเราก็จะมารีวิวกีตาร์แบรนด์นี้เหมือนเดิม แต่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กระทืบไลค์ช่วยแชร์ให้เราหน่อยนะครับ เราโดนตัดงบแล้วครับทุกคน เขาจะไม่ให้เราทำคลิปแล้วนะครับ ช่วยเราเถอะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนก็ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับ
นะครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
อย่าง yellow แล้วครับสีเหลืองครับ
ถ้า
ได้ถามเองได้ถามเองแล้วได้ถามเองต่อต่อแล้วตัวคือคือสีเหลืองครับเนี่ยก็สมมติว่าอย่าง
ครับ
yellow แล้วครับ
นี่โลกสีเหลืองนะครับ แล้ว
สีเหลืองแล้วครับ
ผมผมถามผมถาม